สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันจิตติยาบุญสนิท วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนไปรู้จักกับการทำธุรกิจ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ NN Coffee นะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
นวริศการบุญครับ
ค่ะ ทำไมถึงได้เปิดร้านนี้ขึ้นมาคะ
ก็น่าจะเกิดจากกับการดื่มชอบดื่มน้ำกาแฟนี่แหละปกติก็ซื้อกิน แล้วก็ คิดว่ามันทำง่ายด้วยนะก็เลยคิดว่าเออลอง เปิดร้านน่าจะดี
ค่ะ แล้วทำไมถึงได้ตั้งชื่อร้านว่า NN Coffee คะ
เป็นชื่อตัวลูกสาวครับตัวเล็กก็คือเขาชื่อน้ำหนึ่งน้องน้ำหนึ่ง ก็ตัวเองก็ย่อมาจากน้องน้ำหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ3 ปี
ค่ะ เงินทุนเริ่มแรกในการเปิดร้านเท่าไหร่คะ
ก็ใช้เยอะอยู่นะเพราะว่ามันต้องไปทำอะไรหลายอย่างนะน่าจะประมาณ500,000เนี่ย
ค่ะ เนื่องจากนะคะตอนนี้นะคะมีโควิดนะคะ พี่มีการวางแผนในการทำธุรกิจยังไงคะ
หมายถึงว่าธุรกิจร้านเดิมเลยนะ
ใช่ค่ะ
ก็เราก็ ปรับปรุงด้วยแล้วก็ ยังไงนะ วางแผนก็อาจจะหาช่องทางเยอะๆหน่อยก็คือเป็นระบบพวก Grab Food แล้วก็บางทีเราวันหยุดเนี่ยเราก็ส่งเองได้เงี้ยนะก็คือวันเสาร์อาทิตย์เงี้ย ลูกค้าก็สั่งเราก็ส่งได้
ค่ะ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ถนนสมสิทธิ์ก็คือบ้านเลขที่ก็น่าจะ713
ค่ะ มีช่องทางการติดต่อร้านไหมคะ
มีทางเพจแล้วก็มี Facebook อะไรอยู่ที่ลงไว้แล้วก็พิกัด ไอ้ GPS ที่เรา ตั้งไว้ตอนเปิดร้าน
ค่ะ ทางร้านมีเมนูแนะนำหรือเมนูยอดฮิตไหมคะ
ก็เป็นส่วนมากจะเน้นชาเย็นชาเย็นเป็นหลักแล้วก็พวกไอ้ ที่มีฟุ้งฟิ้งหน่อยนะที่เอาโรยหน้าอะไรนะอาจจะเป็นทางแม่ค้าแกจัดการให้ แล้วก็ น่าจะ ส่งไปทางเพจด้วยก็มีนะตัวเมนู ที่เราแนะนำว่าเออตัวไหน น่าจะอร่อย
ค่ะ ค่ะ ราคาเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่คะ
25 บาท
25 บาทนะคะ
25บาท
ราคาถูกมากเลยนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ เครื่องดื่มนะคะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนได้นะคะ ที่ร้าน NN Coffee นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่นะคะสวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่แวะไปแวะมา อย่าลืมมาอุดหนุนกันได้ที่ NN Coffee นะคะ เขาไม่ได้จ่าย แต่ของอร่อยต้องแนะนำค่ะ ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย